ครับผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคนเกิดปีขาลหรือว่าปีเสือกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ เราจะมาพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคนปีขาลและเรื่องของคู่ครองของคนปีขาลนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังกันเลยครับ ความรักของคนปีขาล ปกติความรักของคนปีขาล มักเกิดขึ้นเสมอ และค่อนข้างถี่ แต่ไม่ค่อยจริงจังเท่าใดนัก แบบลองดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าสเปค หรือมีคุณสมบัติตามที่ตัวเองปรารถนา ซึ่งมีกฎเกณฑ์และเงื่อนไขค่อนข้างมาก จนยากที่จะสรรหาคู่ครองในอุดมคติได้ ดังนั้น คนปีขาล ต้องมีความรู้จักยืดหยุ่นบ้าง ต้องทำใจและยอมรับสภาพที่เป็นจริงที่เขาเป็นอยู่ ดีกว่าจะไปปรับเปลี่ยนให้ใครเข้ากับเกณฑ์ มาตรฐานของตนเอง คนปีขาลมักจะหยิ่งและถือตัวไม่ค่อยยอมง้อใครง่ายๆนั่นเป็นสาเหตุทำให้เกิดเรื่องบาดหมางใจหรือความไม่เข้าใจกับคนรักบ่อยครั้ง หากคนปีขาลลดความเอาแต่ใจตัวเองหรือเอาตนเองเป็นสำคัญลง ย่อมประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักและครอบครัว รู้จักการผ่อนปลนและให้ความสำคัญกับผู้คนรอบตัวตามความเหมาะสม ความรักของคนปีขาลมีโอกาสเลือกอยู่หลายประเด็น และหลายคนกว่าจะตัดสินใจหรือยอมตกลงปรงใจด้วย ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ถึงขนาดนั้นพอถึงเวลาจริงๆยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจนได้ สาเหตุสำคัญของเรื่องนี้ก็อยู่ที่เจ้าตัวของคนปีขาลนั่นแหละ เป็นต้นเหตุดังกล่าว เพราะคนปีขาลชอบยึดถือตนเองเป็นหลัก เป็นที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ต่อไปเรามาพูดถึงคู่ครองของคนปีขาลนะครับ สำหรับหญิงชายใดอยากรู้ว่า เมื่อตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือตั้งใจ หรือตั้งใจจะอยู่กินด้วยกันนั้น ชีวิตคู่จะราบรื่นดีหรือไม่ จะมีอุปสรรค ในอนาคตหรือไม่เพียงใด ท่านว่าให้เอาปีเกิดของท่านตั้งคือปีขาลหรือปีเสือ แล้วเอาปีเกิดคือหนึ่งในสิบสองนักษัตรของคู่รักหรือคนที่ท่านหมายปองมาเปรียบเทียบ จะทำให้ท่านมองภาพของชีวิตคู่ในวันข้างหน้าพอเป็นแนวทางในอนาคต ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่การพิจารณา พิจารณาของแต่ละท่านนะครับ อันนี้นำเสนอเป็นข้อมูล ให้ท่านพิจารณาครับ ปีขาลชายคู่กับ ปีชวดหญิง อยู่ในเกณฑ์ สมบัติพ่อค้าปลา พอมีกินบ้างอยู่ในฐานะปานกลาง ปีขาลชายคู่กับปีฉลูหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติเศรษฐี มั่งมีเงิน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ปีขาลชายคู่กับปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติยาจก อยู่ในขั้นยากจน ไม่ดี ปีขาลชายคู่กับปีเถาะหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติพ่อค้า พอมีกิน อยู่ในเกณฑ์ดี ปีขาลชายคู่กับปีมะโรงหญิง อยู่ในเกณฑ์ สมบัติพ่อค้าสำเภา มีกินมีใช้ เกณฑ์ดี ปีขาลชายคู่กับปีมะเส็งหญิง อยู่ในเกณฑ์ สมบัติขุนคลัง การเงินมั่นคง อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ปีขาลชายคู่กับปีมะเมีย หญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติพ่อค้า พอมีพอกิน อยู่ในเกณฑ์ดี ปีขาลชายคู่กับปีมะแมหญิง อยู่ในเกณฑ์ สมบัติช่างทอง พอมีพอใช้ อยู่ในเกณฑ์ดี ปีขาลชายคู่กับปีวอกหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติพ่อค้าทอง การเงินดี อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ปีขาลชายคู่กับปีระกาหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติเทวดา การงานเจริญก้าวหน้าดี อยู่ในเกณฑ์ดี ปีขาลชายคู่กับ ปีจอหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติพ่อค้า พอมีพอกิน อยู่ในเกณฑ์ดี ปีขาลชายคู่กับปีกุลหญิง อยู่ในเกณฑ์ สมบัติเทวดา การงานเจริญก้าวหน้า อยู่ในเกณฑ์ดี ทีนี้เรามาฟัง ในส่วนของ ปีขาลฝ่ายหญิงนะครับ ปีชวดชายคู่กับปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์ สมบัติพ่อค้าทาน พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ปีฉลูชายคู่กับปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติเศรษฐี มั่งมีเงินมาก เกณฑ์ที่ดีมาก ปีขาลชาย คู่กับปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติยาจก ยากจน อยู่ในเกณฑ์ไม่ดี ปีเถาะชายคู่กับปีขาลหญิงอยู่ในเกณฑ์สมบัติพ่อค้า พอมีพอกินอยู่ในเกณฑ์ดี ปีมะโรงชายคู่กับปีขาลหญิงอยู่ในเกณฑ์สมบัติพ่อค้าสำเภา มีกินมีใช้ เกณฑ์ดี ปีมะเส็งชายคู่กับปีขาลหญิงอยู่ในเกณฑ์สมบัติขุนคลัง การเงินมั่นคง อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ปีมะเมียชายคู่กับ ปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติเทวดา การงานเจริญก้าวหน้าดี อยู่ในเกณฑ์ดี ปีมะแมชายคู่กับปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติช่างทอง มีกินมีใช้ เกณฑ์ดี ปีวอกชาย คู่กับปีขาลหญิงอยู่ในเกณฑ์ สมบัติพ่อค้าทอง การเงินดี อยู่ในขั้นดีมาก ปีระกาคู่กับ ปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์ สมบัติลูกขุน มีกินมีใช้ อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ปีจอชายคู่กับปีขาลหญิงอยู่ในเกณฑ์สมบัตินายด่าน พออยู่พอกิน อยู่ในฐานะปานกลาง ปีกุนชายคู่กับปีขาลหญิง อยู่ในเกณฑ์สมบัติเทวดา การงานเจริญก้าวหน้า อยู่ในเกณฑ์ดี ครับผมตามข้อมูลที่ได้กล่าวข้างต้น ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับอันนี้เป็นข้อมูลพอให้ทุกท่านได้ศึกษาพอสังเขปครับ สำหรับ ในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองของคนปีขาล และในเรื่อง คนรัก และในเรื่องของความรักนะครับ ของคนปีขาลก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สำหรับในครั้งต่อไปเราก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนปีขาล มิตรและศัตรูของคนปีขาลนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่าน ได้ติดตามรับชมและรับฟังในตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ